สวัสดีครับ ผมเอ็มเจนะครับ รับบทเป็นสำลีจากเรื่องแดงพระโขนงนะครับ วันนี้ผมจะมาขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆทีมงานทุกๆคนที่ไทยด้วยที่เขาโปรโมทหนังครับ คือผมจะบอกว่าผมมาที่นี่เพราะผมต้องมาเรียนครับ แล้วผมจะขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็นักแสดงทุกๆคนครับ มีทั้งพี่โบ๊ทมีทั้งผม มีมิลิกแล้วก็มีมากิแล้วก็มีไบวิกด้วยครับ คือเราทำให้หนังนี้ออกมาให้ดีที่สุด ให้คนไทยทุกๆคนเลยครับ ได้ดูว่ามันเป็นหนัง comedy แล้วก็น่ากลัวนิดนึง ความรักก็เยอะก็เยอะ แล้วก็ผมอยากจะขอขอบคุณลุงหม่ำพี่แจ็คแฟนฉันพี่เอก แล้วก็พี่บอยทีมงานทุกๆคนครับที่ ทำงานหนักมาก แล้วก็นักแสดงที่ทำงานหนักมากเลยครับ ให้หนังมันออกมาดีที่สุด ให้คนไทยทั่วประเทศครับ ให้ดูว่ามันเป็นหนังที่ดี ที่ professional อะไรอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ถ้าไม่เชื่อผมนะครับ ลองดูเรื่องหลังคาผมก็จะรู้ว่าหนังมันก็ดีจะดีหรือจะดียังไงครับขอบคุณครับ
ไอแดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอแดงมันเป็นผี ผี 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 เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกู มึงลองก้มแล้วลองขา มึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใคร โย่